นะครับ SanMinifarm ครับนี่นะครับเนี่ยบริเวณที่เฮาเลี้ยงครับ ท่าข้ามเฮาครับนะ น้ำเซาะไปแล้วครับ น้ำเซาะฝั่งไปแล้วครับนี่ จะขาดแล้วครับเนี่ย นี่จะขาดแล้ว น้ำเซาะฝั่งไปแล้วครับ ตลิ่งพังนะครับนี่ พุ้น เขตทรายเพิ่นปั้นคูไว้นะครับเนาะ เริ่มพังลงเรื่อยๆ ครับนะ พังลง พังลงครับนะ น้ำมาแฮงครับนี่ ตามที่เห็นครับนี่ น้ำไหลพร้อมครับนี่ น้ำมาจากโคราชพุ้นละครับนะ จุดเริ่มต้นมาจากโคราชนะครับนะ สันเขาอยู่โคราชพุ้นละเนาะ มาพุ้นน้ำไหลครับ ลวกๆ เลยครับนี่เนาะ นานครับ <laughs> ว่าแล้วครับ ว่าแล้ว พังเลยครับ พุ้น นี่ครับนี่ นี่ ตลิ่งครับนะ ตลิ่งพังครับนี่ นี่ พังไปเลยครับ น้ำเซาะไปเลยครับ ริมฝั่งครับนี่ พุ้น คูลงเรื่อยๆ ครับ กัดเซาะลงไปนี่ครับ ใหม่ๆ ครับนี่ นี่ด้านนี้ครับนะ พุ้นครับ เอาอีกแล้วครับ พังอีกครับ โอ้โห อันนี้ครับ น้ำท่วม น้ำเข้าแล้วครับ ทางนี้เห็นบ่ ลานที่เคยเลี้ยงครับเนาะ น้ำเข้าแล้ว น่าจะบ่เกิน 1 อาทิตย์ครับ ไม่มีที่เลี้ยงแน่ๆ ครับนะ 1 อาทิตย์ต่อไปนี่อาจจะไม่มีครับนะ อาจจะมีอยู่ฝั่งเลาะบ้านครับนะ คือฝั่งเตยที่เขาปล่อยมาครับนะ นี่ครับ แต่บ่มีแล้วครับนะ นี่ก็ท่าทรายนะครับ น้ำเข้ามาแล้วนะครับนะ ตลิ่งพังครับเมื่อกี้นี้ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้พังเรื่อยๆ ครับเนี่ย นี่ครับ นี่พังตรงนี้ ฮอยงัวมาเหยียบครับนะ <coughs> น้ำหนักเพิ่นหลายครับนะ นี่ก็ค่อยๆ เซาะจะพังลงครับนี่ พังไปเรื่อยๆ ครับ กินเข้ามาครับ กินเข้ามา พุ้นครับ หลายปานใดครับพุ้น ฝั่งอยู่พุ้นนะครับเนาะ กินเข้ามาฮอดพี้แล้วพี่ กินเข้ามา กินเข้ามา ถมทุกปีครับนะ เดี๋ยวมันก็ถมทุกปี นี่ครับ กินเป็นอย่างนี้ครับ ฝนมีแน่ครับนี่ ฝนมาแล้ว <coughs> ไป ไป ไปนี่พุ้น ไปพุ้น ไปพุ้น ไปดู ไปพุ้นดู ไปพุ้น ออกไป ไป ออกไป บ่มีแนวกินครับเนี่ย ไป กินหมด พุ้น ตอนนี้ก็พังครับพุ้น คูลงจากเฮือนพุ้น พังเองครับนะ น้ำเซาะครับนะ บ่เกินอาทิตย์ตรงนี้จะขาดหมดนะครับนะ แถวนี้ เดี๋ยวถึงเวลาเพิ่นมาเฮ็ดท่าเพิ่นก็จะมาถมคือเก่าครับนะ ผู้ขุดถมคือเก่านะ ถมตลิ่งถมฝั่งครับ คือเก่า ไป ไป เพิ่นกิน กินไปหมดนะครับ ตอนนี้อาหารเริ่มบ่มีหยังกินก็กินได้หมดครับ ใบกระถินณรงค์ หมากไมยราบ ยอดไมยราบหมู่นี้ครับนะ กินครับนะ แต่โดยธรรมชาตินี่เพิ่นจะบ่ค่อยกินนะครับเนาะ ถ้ามีหญ้า มีหญ้าเพิ่นจะบ่ค่อยกิน แต่เมื่อมันบ่มีหยังกินเพิ่นก็เริ่มจะกิน หยังกินได้ก็ต้องกินครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากครับนะ ช่วงน้ำหลากก็กินไปก่อน <coughs> นี่แหละ นี่เข้าไปพุ้นครับนะ ก็จะไปเลาะทางพุ้นไปเบิ่งว่ามีน้ำหลายส่ำใดนะครับนะ นี่ ที่เลี้ยงเฮา วันนี้ครับ ดอนสุดท้ายนะ ที่มาเลี้ยงนี่ก็บ่มีแล้ว น้ำเข้าแล้วครับ เริ่มมีน้ำแล้ว น้ำเข้าจากนี่แล้วครับนี่ จากฮ่องนี่ เข้ามาในลานแล้ว ในลานแล้ว มันนี่ก็จะหมดแล้วครับนะ บ่อนเลี้ยงนะ บ่มีบ่อนกินแล้วครับเนาะ หมดแล้ว นี่สำหรับลานดอนๆ นะครับ หมดแล้วที่เลี้ยงเขา เลี้ยงตับ น้ำมาในท่อนี่ครับนะ จะมีท่อด้านล่างนะครับ นี่ ไหลทะลุมานี่ครับนี่ ฮ่องเพิ่นระบายน้ำนะครับ ดูดทรายนะ <coughs> นี่ครับ มันไกล ถ้าเพิ่นหมดสัญญาเพิ่นก็จะย้ายนะครับ ย้ายบ่อ เพิ่นจะถมออก ถมออก นี่ครับ น้ำเข้าฮ่องนี่ ทะลุสะพานนะครับ ทะลุมูลครับ มูลฝั่งนี้ทะลุฝั่งพู้นครับ ส่วนหมู่นั้นก็อยู่ในป่าครับนะ ของSanMinifarm นี่ก็จะมีควายถ้าพอจำปาครับ แล้วก็ของแม่กอมคัมแบ็กนะครับนะ ตรงนี้ เอาบริเวณนี้จักหน่อยครับเนี่ยนะ แล้วก็เลี้ยงอยู่นี่ครับนะ ก็จะได้จักมื้อสองมื้อเนี่ยครับ อย่างหลาย ต่อไปก็อาจจะเลี้ยงรอบบ้านครับเนาะ มีพื้นที่ที่เหลือรอบบ้านก็จะเลี้ยงรอบบ้าน นี่ครับ โดยประมาณ ทีนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะ ครับผม สวัสดีครับ